ดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องโลกบันเทิงครับ อัปเดตกันหน่อยครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มตุ้ย TK นะครับ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวทศวรรษศรีคุณนาถครับ ล่าสุดครับ สาม วันที่แล้ว หนุ่มตุ้ยพิมพ์สั้นๆ พร้อมกับแชร์เพจตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละนะครับ โดยมีข้อความว่าสาธุและรวมไปถึงนะครับในเพจของตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละ ก็มีข้อความว่าลาสิกขาแล้วการอุปสมบทและบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ขอให้หนุนนำตัวข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยเถิด สิ่งไม่ดีก็ขอให้รีบผ่านพ้นไป ขอคุณพระบิดามารดาจงปกป้องรักษาข้าพเจ้าสาธุ บันทึกความทรงจำ ศูนย์สามทับศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกห้า พระทศวรรษสุธรรมโม พร้อมกับรูปหนุ่มตุ้ยนะครับผม ในเพศบรรพชิตของผ้าเหลืองนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับในวันเดียวกันนะครับ หนุ่มตุ้ยก็มีการโพสต์รูปภาพของตนเองนะครับ โดยน่าจะเป็นรูปนะ เรียกว่าฮาพอสมควรนะครับ เพราะว่าหนุ่มตุ้ยมีข้อความว่าศึกมามือเดียว ผมคือย่าไว้แท้ แต่ว่ามันคือเป็นจังซี่ฮ่าฮ่าหัวเจ้าของ น่าจะ มองดูผมว่าน่าจะเป็นวิกมากกว่านะฮะ สำหรับรูปนี้นะฮะ อ่ะนั่นก็คือความน่ารักทะเลนทะเลนของหนุ่มตุ้ยครับ ส่วนเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ หนุ่มตุ้ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับ โดยเป็นรูปของหนุ่มตุ้ยนะครับ วางมุมไฟนะครับในพิธีงานแต่งนะครับก็มีข้อความว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน ถึงแม้วันนี้เราจะอยู่อีกจุดหนึ่ง แต่ผมก็ยังรักและเคารพอาชีพเก่าๆของผม ขยันตอนนี้ เรียนรู้ตอนนี้ เก็บประสบการณ์ตอนนี้ แฮชแท็กงานเช้าวันนี้ วันนี้รับบทช่างภาพงานแต่งครับ ก็เป็นรูปของหนุ่มตุ้ยนะฮะในการทำงานนะครับ เป็นช่างภาพในงานแต่งงานนะครับผม ส่วนทางด้านของความคืบหน้านะครับ ในเรื่องของการก่อสร้างบ้านของหนุ่มตุ้ยเนี่ยนะครับ หนุ่มตุ้ยก็มีโพสต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับโพสต์เมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะครับ ซึ่ง หนุ่มตุ้ยก็บอกว่า บ้านได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นั่งคิดนอนคิด ส่วนหน้าบ้านโดยภาพมุมสูง จะได้ออกแบบง่ายอะไรมีความสุขทำไปครับ ทำตอนยังพอมีแรงไหว แก่ไปจะได้ไม่เสียดายประสบการณ์ชีวิตพร้อมกับโพสต์ภาพมุมสูงนะฮะของความคืบหน้าของบ้านหลังสวยของหนุ่มตุ้ย TK นั่นเองนะครับ และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดฮะของตุ้ย TK นะครับ ก็สึกออกมาเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ครองเพศบรรพชิตนะครับ บวชเป็นพระภิกษุนะฮะนานถึง เจ็ด วันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฮะติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ รวมไปถึงการ stream live ของหนุ่มตุ้ยนะฮะว่าจะมีขึ้นในวันไหนนะครับ ส่วนใน การประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะนำมาฝากกันแน่นอนฮะสำหรับความเคลื่อนไหวนะครับของน้องๆ TkTD ตุ้ยเคสต่อมดาวนะครับทีมงานโลกบันเทิงลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังรับชมสวัสดีครับ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้า